คอมเมนต์ชาวมาเลเซีย เมื่อสื่อดังมาเลเซีย โพสต์นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย 20,000 คน กระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้ของไทย ช่วงสุดสัปดาห์ในวันชาติของมาเลเซีย ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ชาวมาเลเซียมากมายนะครับ ก็มาคอมเมนต์กัน อย่างเช่นท่านนี้นะครับ มาคอมเมนต์ว่า รัฐบาลมาเลเซียจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่าทำไมนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ถึงชอบไปประเทศเพื่อนบ้าน การทำความเข้าใจเหตุผลเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มามาเลเซียมากขึ้น และป้องกันการสูญเสีย สิ่งสำคัญคือต้องไม่จำกัดเสรีภาพของนักท่องเที่ยว แล้วก็มีชาวมาเลเซียอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า ก่อนที่พวกเขาจะออกไปข้างนอก พวกเขาจะต้องจ่ายค่าน้ำมัน ค่าเครื่องบิน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็จะแซวนะครับว่า แนะนำให้จัดงานฉลองวันชาติครั้งต่อไป ที่นั่นมันสะดวกสำหรับทุกคน ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวถึงค่าใช้จ่ายนะครับว่า ไปภาคใต้ถูกกว่าไปลังกาวีหรอ แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าใช่มันคุ้มกว่าด้วย คอมเมนต์ต่อไปนะครับทำไมไม่ลองแวะที่เคดาและกลันตันดูล่ะ หรือไปลังกาวี ในขณะที่ท่านต่อมาเนี่ยก็มากล่าวว่า ถ้าถูกและประหยัดเงินทำไมจะไปไม่ได้ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าวันหยุดให้ใช้ชีวิตเพลิดเพลิน ผู้คนสามารถไปในที่ที่ตนชอบได้ ซึ่งท่านต่อมาเนี่ยก็มากล่าวว่าอาหารดีๆ แหล่งช้อปปิ้งไวน์และก็ผู้หญิง ซึ่งชาวมาเลเซียท่านต่อมาเนี่ยนะครับก็มากล่าวว่าสถานที่เดียวในโลกที่ประชาชนสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ และท่านต่อมานะครับก็มาตอบกลับว่ามันก็ไม่มีข้อจำกัดใครจะไม่ชอบบ้างล่ะ ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ดีใจมากครับ ดีใจที่เห็นนักท่องเที่ยว ชาวมาเลเซียทุกคน มาสนับสนุนเศรษฐกิจของไทย หวังว่าทุกคนคงสนุกสนาน และเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยๆ โชคดีนะครับ คนนี้ไม่แน่ใจว่ามาประชดหรือเปล่านะครับ และท่านต่อมานะครับ ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ไม่ดีเลย เพราะว่าชาวพุทธคนไทยดูถูกมุสลิม พวกเขาต้อนรับเฉพาะมุสลิมจีนเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีมุสลิม เศรษฐกิจของไทยจะพังทลายลงอย่างแน่นอน สิ่งที่พวกเขาต้องการคือเงิน และหลอกลวงนักท่องเที่ยว แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้นะครับ นี่คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าครับ เห็นใช้ภาษาไทย คุณกล่าวหาเหมารวมคนไทยแรงมากเลยนะ ทั้งเรื่องดูถูกมุสลิม และต้องการเงินโดยการโกงนักท่องเที่ยว ความเห็นนี้เลวร้ายและใช้อคติอย่างไร้เหตุผลมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่มีอะไรใหม่ คนของเรามีส่วนช่วย เศรษฐกิจของด่านนอก ทุกสัปดาห์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้นอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาและแซงหน้าเราไปแล้ว พวกเขาสามารถเปลี่ยนอุตสาหกรรมเซ็กของตนให้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรได้ ซึ่งมากกว่า และมองดูประเทศไทยในปัจจุบันสิทำไมเราจึงไม่สามารถเลียนแบบ และกำจัดอุปสรรคที่ไร้เหตุผลบางอย่างได้ และทำไมเราไม่เริ่มที่มีบริการที่สุภาพ ซึ่งเริ่มต้นจากธรรมเนียมปฏิบัติในสนามบิน แท็กซี่ โรงแรมและมัคคุเทศก์เพื่อบริการที่ดีและเป็นมิตรแก่แขกของเรา สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้มากล่าวว่า ไม่มีข้อจำกัดในดินแดนแห่งรอยยิ้ม ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่า รัฐบาลต้องทราบว่าราคาของบริการการท่องเที่ยว มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจริงๆ ต้องมีการอภิปรายระหว่างรัฐบาลกับการท่องเที่ยว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ดีแล้วที่ประเทศไทยมุ่งเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจ ในขณะที่เราจำกัดเสรีภาพในการแต่งกายของคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่า อนุญาตให้สวมกางเกงขาสั้นได้ และไม่ต้องกังวลเรื่องข้อจำกัดสิ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า ไม่มีพวกคลั่งศาสนาและทุกสิ่งทุกอย่างมันราคาถูกในไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่มันไม่ดีต่อมาเลเซีย ต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นมิตรกับคนมาเลเซียหรือไม่ ในขณะที่ท่านต่อมาเนี่ยนะครับ ก็มากล่าวต่อไปว่า คนไทยฉลาดและรู้วิธีดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างจากเพื่อนบ้านทางใต้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าเพราะว่าลังกาวีเป็นเมืองที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับสำหรับชาวมุสลิม ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า เอ๊ะ ไม่เคยแวะที่เมืองเกดาเลยเหรอ ซึ่งมีชาวมาเลเซียอีกคนนะครับมาตอบกลับว่า จะไปทำไมที่เคดา ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเช่นเดียวกับตอนที่ชาวสิงคโปร์ไปที่กัวลาลัมเปอร์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ในวันชาติ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าผู้หญิงอาหารครอบครัวและวัด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง มาเลเซียเป็นประเทศที่แพงเกินไปที่จะเพลิดเพลิน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า และเราสงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงไม่ไปเยือนและใช้จ่ายในรัฐทางตอนเหนือ โดยเฉพาะรัฐปาลิสและเคดา ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาส่งเสริมภาคส่วนใด คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า ปรบมือให้กับชาวมาเลเซียที่ช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ที่นี่อะไรๆก็แพงเมื่อเทียบกับที่นั่น ใครล่ะจะไม่ต้องการที่จะไป ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า คนวันหยุดก็อยากไปเที่ยวทำไมต้องมาควบคุมด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ มันก็รวมถึงฉันด้วยฉันชอบไปประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับคนนี้มาบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดจริงๆในตอนนี้ที่จะไป ทางตอนใต้ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับช่วยเหลือเพื่อนบ้านของคุณนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าประเทศไทยมักจะทำผลงานได้ดีในการท่องเที่ยวในความเป็นจริงมาเลเซียก็ควรทำบ้างอย่างที่คล้ายกันแต่ดูเหมือนว่าจะมีเพียงชาวสิงคโปร์เท่านั้นที่ชอบไปเที่ยวมาเลเซีย เพราะสกุลเงินของประเทศซึ่งพวกเขาสามารถซื้อของได้มากมายในมาเลเซียซึ่งสำหรับพวกเขาแล้วมาเลเซียนั้นราคาถูก เป็นสวรรค์ที่ดีที่สุดบนโลกจริงๆสำหรับประเทศไทย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าควรจะมีนักท่องเที่ยว 200,000 คนไปที่นั่น ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเป็นสวรรค์ของคนมาเลเซียดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ชาย ดินแดนบาร์บี้สำหรับผู้หญิง คอมเมนต์ต่อไปครับแน่นอนประเทศไทยมีทุกอย่างไม่เหมือนเราที่มีข้อจำกัดมากมาย คอมเมนต์ต่อไปครับไม่แปลกใจเลยที่ประเทศมาเลเซียจะเงียบสงบมากในช่วงวันหยุด ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเราไปที่นั่นเพื่อร่วมเทศกาลจักรยานยนต์ไทยมาเลเซีย และเราเฉลิมฉลองวันชาติด้วยความรักชาติด้วยธงชาติมาเลเซียหลายผืน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอิสรภาพ ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า เยี่ยมมากชาวมาเลเซียไทยมีอาหารดีผู้หญิงก็ดี ดนตรีความบันเทิงยามค่ำคืนที่ดีที่พักราคาถูกอิสระที่จะสนุกสนานโดยไม่ข้อจำกัดเรื่องการแต่งกายในดินแดนแห่งรอยยิ้ม คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า ดินแดนแห่งอิสรภาพอย่างแท้จริง ชุดที่สวมใส่กินดื่มร้านค้าที่ราคาสมเหตุสมผล ผู้คนอัธยาศัยดีชีวิตกลางคืนที่น่าอัศจรรย์ไม่มีข้อจำกัดคุณจะถามอะไรอีกล่ะ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าโลกสวรรค์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียบางส่วนนะครับที่ผมนำมาให้ทุกคนนะครับได้รับฟังกันนะครับเพื่อนๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับในทางภาคใต้ของไทยนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ละกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ